มองกล้อง
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
ชื่อเจี๊ยบนะน้องเจี๊ยบแล้วก็ หนูชื่อจริงชื่ออะไร
บุญเรือง บัวแดงค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
28
28เหรอ
28ครับ
อ้าวไม่ใช่18ปีเหรอ28แล้วหนูมาเรียนตอนแรกเรียนหนังสือที่นี่ป่ะ
ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นเรียนอะไรอนุบาลป่ะ
เรียนอนุบาล
เรียนอนุบาลแล้วก็ออกไปเหรอ
ออกไปค่ะ
อืม ออกไปกี่ปี
หลายปีค่ะ
ทำไมถึงออกล่ะ
30 ปี
แม่เป็นอะไรลูก
เนี่ย
เป็นโรคประสาทค่ะ
อืมแม่เป็นประสาทเหรอ
ประสาท
ต้องไปดูแลแม่
ไปดูแลแม่
อืม
เลยไม่ได้เรียน
อืม เล่ามาแล้วก็เป็นยังไงแล้วหนูกลับมาเรียนใหม่นี่ เนี่ย
ทำไมถึงมาอยากเรียนลูก
อยากอ่านหนังสือค่ะ
อยากอ่านหนังสือ
อยากเขียนได้
อืม ปกติหนูเขียนไม่ได้อ่านไม่ออก
อ่านไม่ได้เขียนไม่ค่อยออก
เนี่ย อืมแล้วตอนนี้เป็นไงหนูมีเพื่อนเยอะๆนี่เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ดีนะแล้วตอนนี้อ่านออกบ้างยัง
ดีค่ะ ก็อ่านได้มั่งแล้ว
อืม มาเข้าเรียนที่นี่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่16พฤษภาคมก็คือเปิดเทอมพอดีนะฮะเขามาแจ้งความประสงค์นะฮะ
หมายว่าพฤษภาคมของปี55นี่มั้งครับ
ปี55ครับ
ครับแล้วยังไงครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะของเด็ก
คือเด็กคนนี้นะครับปกติแล้วอ่านหนังสือไม่ได้เขียนก็ไม่ได้นะฮะเขาอยากจะอ่านหนังสือได้และเขียนได้ผมก็เลยรับไว้นะฮะเพื่อที่จะให้เขามีการศึกษาสูงๆต่อไปครับเพราะว่า ทางน้าเขาเนี่ยเขาบอกว่า ถ้า ทางน้าต่อไปนะฮะ อาจจะเสียชีวิตไปอะไรต่างๆเนี่ยลูกหลานเขาจะได้อ่านหนังสือได้ครับ
อืม
เด็กเราเนี่ยถ้าผ่านป .1 ไปได้นะฮะเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องมีการทดสอบนะฮะแล้วมีโอกาสที่จะส่งเสริมไปเรียนที่กศนนะฮะอาจจะพาขึ้นไปได้ครับเพราะเด็กนั้นถ้ามีความตั้งใจแล้วผมเชื่อว่านะฮะศักยภาพของเขาตอนนี้อายุ
อืม
28 ปีนะฮะพอมาสมัครเรียนกับเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะส่งไปนะฮะแล้วก็ต้องส่งถึงในความสามารถของเขาเลยนะฮะว่าต่อไปกศนเนี่ยมันมีโอกาสนะในการพัฒนาการศึกษาที่สูงขึ้นครับ
แม่อยู่กับน้า น้ากิมี
กี่คนทั้งหมดกี่คน
ตา มี ตา ย่า ยาย มีน้ากิ
อืม
ก็มีน้าแพะน้าสะใภ้ก็แม่ก็น้องชาย
อืม อืม รวมแล้วกี่คน ส่วนใหญ่ทุกคนอาชีพทำนาป่ะ
ทำนา
อืมทำนาแล้วหนูช่วยเคยช่วยเขาทำนาไหม
ก็ไม่ค่อยได้ออกไป
เออ
อยู่บ้าน
อืม แล้วอยากได้อะไรอีก เรานึกสิเครื่องอุปกรณ์การเรียนนี่ของหนูล่ะ
อุปกรณ์การเรียนแม่ซื้อให้แล้ว
เนาะแม่ซื้อให้แล้ว
ค่ะ
ก็อยากได้ชุดเนตรนารีอันเดียว
ค่ะ
ถูกไหม เออโอเค
เขียนมาเนี่ยแล้วครูจะบอกว่าใบโบกทุกคนอ่านว่าใบโบกนะคะ นักเรียนดูบนกระดานนะคะคำต่อไปนี้ที่ครูจะเขียนให้นักเรียนดูคือคำว่าใบโบกอ่านตามค่ะใบโบก ค่ะใบโบกมีเพื่อนอีกคนนึงมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรใครรู้บ้าง ใบบัว ใบโบกกับใบบัวเป็นอะไรคะ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันคำว่าเพื่อนกันอ่านเพื่อนกัน เพื่อนกันใบโบกกับใบบัวเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย เป็นอะไรคะ
หญิง
เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย ไม่ใช่เด็กแต่เป็นอะไร เป็นลูกใครคะ
ลูกช้าง
อ่านตามลูกช้าง เราได้คำสี่คำคำแรกอะไรคะดังๆพี่เจี๊ยบอ่านด้วยนะคะอ่านว่า ต่อไปค่ะอ่านว่า คำลูกช้างเนี่ยสองตัวเนี่ยนะมีเจ้าของชื่ออะไรคะ ชื่อภูผาภูผาพออูภูพออาผาอ่านตาม ภูผา พี่เจี๊ยบอ่านด้วยภูผา ค่ะต่อไป วัน ไปโรงเรียนค่ะ อ่านตามไป
ไป
โรงเรียนทุกคนพูด คำที่สาม คำที่สี่ ภูผาไปไหน ไปโรงเรียน
เคยเห็นค่ะ
เหรอแล้วพ่อเขาแยกกับแม่มานานมีลูกด้วยกันสองคน มีหนูเป็นคนโต
เคยคนโตค่ะ
และอีกคนเป็น
เป็นน้องค่ะ
หนูผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
วันอยู่รองเท้าตรงนี้ นี่เขาไปลอง สายลูกเอาไอ้นั้นมา ไอ้สะอาดลูก อย่าให้เหลือเลย
ออกจากรถลูก ขยับออกจากรถอย่ามายืนตรงรถสิลูกขยับออกจากรถ นี่เนี่ยคุณครูหนีแถวให้
ล้างไปด้วยล้างไปด้วยหนู
ปลาค่ะ
แล้วตอนหลัง ทางโรงเรียนเขาก็ให้ทานฟรี ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า